ทีมงานคุณภาพ
ทีมงานนอนหน่อยแต่นอนนะ นี่ฮอดอดหอดคนเนี่ย
โอ้ย
ไปหนาวอยู่บ่ฮ้อน
มีแต่ผู้ทำงานเก่งๆ
เบิ่งเอาพี่น้องนี่กว่าสิได้เงินเขาได้แต่ละบาทนี่ เหงื่อห้ำบ่ออกก็บ่ได้เงิน
บ่ได้
หน้าหน้าแดงแห้งบ่ออกจังซั่นล่ะมันก็บ่ออก
เดี๋ยวลุกแล้วเฮ็ด
เอ้ยอย่าเฮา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 มาเฮ็ดเวียก สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่อั๋นบ้านนอกเนาะ พากันมาเฮ็ดเวียกมื้อนี้ เทปูน
เอากล่องเขาคือดีกว่ากล่องเฮาบัด โอ้ กล่องเฮาคือขี้ร้าย
ทีมงานคุณภาพประเทศปูน เบียร์เทถ่ายผมเนี่ย
เฮ็ดแนวนี้บ่
นั่นถือแนวเลย มันก็แนบเห็นคนอยู่แม่นบ่
บ่
ซองใส่ฝุ่นคนแค่ข่าว ซองนาที พากันมารับจ็อบพี่น้องมื้อนี้ ทีมงานคุณภาพ ทีมงานเบิกมื้อนี้ เทปูนหมดเลย ระเบียบตรงนี้บ่
อืม
โอ้ทางย่าง
ใส่ จังไดล่ะเนี่ย
วันหยุดเท่ากับใส่เวลาเป็นประโยชน์
มันก็ทางอยู่นะบ่พอแทบมันเพียว ตัวนี้ฟังข้างนี้เอาผีเลยเนาะ
เฮ็ดให้มันวางให้มันเป็นระเบียบก่อน เดี๋ยวเราก็สิได้มาเฮ็ดอีกคือเก่านั่นล่ะ หมวกใส่บ่แม่นใส่ไปอั่น อันเมืองหนาวแท้
หมวกทหารญี่ปุ่นตัวน่ะ
เป็นญี่ปุ่นบ่
กำลังเคลียร์ลิงพี่น้องเคลียร์ลิงก่อนสิเทพื้น เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง เอาไปเบิ่งยามเฒ่า
มาสร้างว่า
อันเปียบ่ทันอยากเฒ่าเนาะครับ
เรื่องหยังสิเฒ่า
มีแต่หนุ่มไปหนานะครับเนาะ
แม่
มีแต่หนุ่มมีแต่สาวไปหนา ไอ้ซักบ่มากบ่ครับ
นุ่มไปหนา
ไอ้ซักบ่อยู่บ่ครับ
แล้ว แล้วไปแจใดบุนี่
อย่างว่า
เปลี่ยนภาคกันดิภาคกันดิ
บรรยากาศรอบๆบ้านเด้อค่ะ บ้านสวย เทพื้นทางไปศาลค่ะ
บ้านใหม่แล้วเฮ็ดเป็นแต่เบิดหลายเหรอ
ไปไหว้ศาล
เบิดหลายบ่
สิบกว่าล้าน
ปาด บ้านละก็สิบกว่าละ
อืม บ้านหลังละสิบบ้านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
นี่บ่ครับ
นี่ล่ะค่ะ
อืม บ้านงาม
งามบ่คะ
ไม่ยังไม่ไม่ต้องไม่ดูบ่
โอ้ไม่สั่งมาแต่ภาคเหนือค่ะ
โอ้
ขึ้นรถมาจากภาคเหนือ
บ้านงามพาพี่น้องเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะแล้วมันเครียดเตรียมของอยู่นะ เอ้ยเตรียมพื้น ครั้งแล้วน้อยหนึ่งเนาะ
ว่าจะภาพเตรียม
กินข้าววันนี้
แต่วันก็มากิน
กินอยู่นี่
มันกินของกินอ่ำเมื่อไหร่ที่วันนี้
กินข้าวอย่าอย่าเป็นลม
เป็นแนวเว้ยหอนอยู่
อืม
เออเออ
หล่อใหญ่เนาะ
เห็นเนี่ยห่อนอยู่ว่าสั่น
เข้ากันพี่น้อง
ผู้อื่นเขากินแล้วเหลือแต่เฮานี่แหละ มากินเขาก็ว่า กินโดนกับอะไรได้ฝ้าวกิน
หากิน
เขาเย็ดแล้วก่อน
ไม่ยามนาเลย กระทงยามนาแล้วบ่
น่าเห็นบ่ เวลาเขากินข้าวแล้วไม่กิน
งานมีขี้บ่อย
อืม
งานไม่มีไม่ขี้เลย
อืม ไม่กินเลย
มันเป็นเขาครับ
ครับ
ไม่เอา
อ่า
ซุปยาอีกอ่ะซุปยาเลยเพิ่น
อยากบ่ยิ้มอยากบ่ยิ้ม
ไม่ไหว
งานบ่เฮ็ดสูบแต่ยา
กินเบิดนี่บ่ ไปหามไปโรงพยาบาลเว้ย ต้องแตก
ทอดหมูให้ดู ไอ้ทอดก็ยาย
ถอดงัวถอดงัว
ง่อย
กินหมูไปดิ
เป็นอิสระ
แม่นครับ พี่เคยเป็นอิสลามครับ
เราต้องนับถือศาสนา
แม่นครับเอื่อยเอื่อยผมกับญาติศาสนาไปอิสลามเหมือนกัน
โอ้
นับถือ เอ้ใส่ผ้าคลุมหัวคือกัน
เออ
อ๋อ
แต่แต่ยามมีงานครับยามบ่มีงานก็บ่ใส่
ได้ลูกหลานไปให้น้องสาวเบิ่งเขาหน้าสิได้ขอเหล้า
ไม่ไม่ ถ่ายวิดีโอไปเลยผมบอก
อืม
คุณพี่ข้อแหงด้วยผมบอก
เปล่าร้ายถอดไม้โพด อันนี้เราออกเพื่อเราจะแปลนไปเลยแบบนี้
ถ้ามานั่งกินเขาเป็นเป็นตะไงเนาะ
หน่อย
เป็นตะไงไปไหน
ไอ้หมูเฮ็ดงานเขากำลังกินข้าว หมูเฮ็ดแล้วเขาจังลุกกินข้าวแล้ว อืมเขาฟังอยู่เขาฟังอยู่เขาฟังอยู่ โอ้ยไม่ยอมสองคน
บอกแห้งโพด
จากซีมือแล้วหัน
มีผู้บ่าวอยากเว้านำ
หืม
ผู้บ่าวรูปหล่อมื้อนั้นล่ะ ผู้บ่าวอั๋น
ข้อแห้งข้อแห้งคุณพี่
แม่น เปิดเปิดเปิดกล้อง
คุณพี่สวัสดีครับ
บ่ทันได้เปิดอยู่
นี่
เปิดแล้วบ่กล้อง เฮ็ดเป็นอยู่บ่นี่
สวัสดีครับ ข้อแห้งคุณพี่ข้อแห้ง โอ้ยบอกไปแต่เรียนน้ำกุ่นเลย
ทำงานอยู่พาอั๋นมาทำงานอยู่ทำความสะอาด
มาทำงานคุณพี่
บ้านปุ้ย ถางหญ้า อยู่ไสนี่ บ่ ผู้ใดล่ะคือแสนแหลนมาส่องเบิ่งแถวว่าหันนี่ <laughs> เอาเบิ่งผู้ชายบักหลายหนึ่ง
ผมเอาไหน เออผู้ชายหลายหนึ่งนี่
นี่นี่เด้ผู้ชาย
เพื่อเบียร์เพื่อเบียร์มานั่งกินพี่ครับ เพื่อเบียร์เยอะมานั่งกินพี่มานั่งให้กำลังใจผมอยู่ เดี๋ยวผมจะกินเป็นโม
ผู้ชายว่าถือเบียร์มานั่งเบิ่งกัน
ไก่ว่าไปส่ง
ผู้ชาย ผู้ชายเฮ็ดเวียกอยู่
ไก่เอา
พาผู้ชายมารับเหมา
ไก่เดี๋ยวเฮาไก่อิ่มเมื่อนซั่นเฮา
คุณพี่หางานเลยผมโหลด งานต่อไปมันงานพี่เด้อเนี่ยครับ เสร็จ เสร็จกระจกกวาดเฮือนก็เฮ็ดเป็นเอตัวเนาะ
<laughs> งานบ่หนักว่าซั้น เฮ็ดหยังนอนซื่อซื่อบ่ <laughs> เออ งานดี เอ๊ย งานสบายเงินดี นอนซื่อ จะเป็นทางโค้ง
อืม
นั่นล่ะ ที่เขาเฮ็ดกุญแจรับทำกุญแจให้เลาใส่ถ่าน
จักแล้ว เกียร์เอาไหม
ทางหิน
มันมัน
มันว่าสมทั้งทั้งหุ่น
มันเลยเลยตรงไหน
คือว่าเราไปจั่งซี้เนาะ
อืมอืม
ออกเส้นทางโค้งเนาะ มันก็อยู่ซ้ายมือ เลยโค้งมาหน่อยหนึ่งอยู่ซ้ายมือ มันจะเป็นร้านขายผักดอก
บ่ตอนแรกมันก็เป็นห้านแม่นบ่ ห้านห้านห้านตรงนี้นี่
เออ ร้านขายผักนั่นล่ะ คิดออกบ่ มันจะเห็นที่บ้านหลังใหญ่ใหญ่น่ะ ตรงข้าม บ้านนิภาพรน่ะ
อ๋อหลังใหญ่อยู่ทางพี่ ขายผักอยู่ทางนั้น
แม่นอยู่นั่นล่ะ นั่นล่ะ หม้องร้านขายผักนั่นล่ะ ร้านเฮ็ดกุญแจ
อืม
เริ่มเลยขี่ปูนพี่น้อง
พวกหยัง
โอ้กระทำเขาเยอะไปปลูกอยู่
พูดเอาอีบ้านเลย บ้านข่อยนี่
พบเป็นพวกใหญ่เห็นหมด
อืม
มันก็สิขีด เอ้าหน่วยกระท่อมตัวนี้โอ้มันหน่วยอันนี้ เอ้า
ต้นต้นชม
ฮะ หน่วยกระท่อม
ชม
ไหน
พี่ต้นชม
บอกว่า
จะเคยเห็นต้นชมอยู่
นี่หน่วยเขียนโอ้เขาจะเคยเห็นเลย
กินกินเลย จอบมึงติดไปไม่ได้จอบมึง แก้วแก้วแก้ว
เบิ่งเอาพี่น้องนี่กว่าสิได้เงินเขาได้แต่ละบาทนี่ เหงื่อห้ำออกก็บ่ได้เงิน อันนี้เป็นอาชีพเสริม
เปียกกันทำ
กรรมกร พ่อฉันเป็นกรรมกรมาเพลงนี่แหละ
เปียกก่อนทำพี่น้องเหงื่อ
อุ้ย
ขนาดบ่แดด
ขนาดบ่มีแดดด้วยนี่ พอถ้าฝนจะตกก็พอ เอามาตามรอบเจ้าบัดนี้ทุกส่วนกัน ถึงสอบที่สอง
สอบแรกผ่านไป
สอบหนึ่งเด็ดประมาณนี้ ที่อ้อมครับอ้อมขามไปนาซานเนาะ โอ้ย ซักโซ่วิ่งมันตามบักหุ่ง
เป็ดก็บ่เป็ดก่อนกินข้าว
เนียน นะ อยากเป็นผมด้วยเว้ย
ตามบักหุ่ง
โอ้ยปลาแดกเรา
เปลี่ยนบ่กินบ่ครับ
กิน
โอ้ย
กินโลด
ให้พี่น้องกินข้าวบัดนี้
ข้อยกินตลอดข้อยย่างมา
พักเที่ยง
อืม
อย่าง งูสิงบ่
อืม ตัวนี้งูเหลือม
โอ้บอกอะไรลืมครับ มาอย่างเสือพี่น้อง อย่างเนื้อง่วน
ลงนมนี่
พวกนุ่มมาเลย
นุ่มนุ่ม
อืม
ความร่มเอาใหม่ข่อยเด้อไปกินน้องข่อย
เรื่องไอ้หุย
บำรุงนมข่อย
อย่างง่ว เนี่ยง่ว
น่าไม่เอาพี่
โอ้ยกินโลดกิน
ไปเบรกกินข้าวเที่ยงเนาะ
ข่อยบ่สั่งหยังหาแต่เว้า
เครื่องนึ่งเลย
หึ
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
จักแล้ว
แทบ
บ่สมเลยหน้าบ่สม
ผมน่าบ่สมนะบ่สมบ่เป็นหยัง
ไม่ได้คนบอกปากพักกันเมื่อย
ใดคือหนังเหนียว
พักกันเมื่อยขนาดบ่แดดแห้งยังเมื่อย
ดังกูเศร้าเลยเสีย
ไอ้บ่เดียเนาะ
นี่มันห่วง
มาตัด
ผ้าแดดที่เฮาแห้งสิเมื่อยเพิ่น
เนี่ย พิษเปิดพิษเปิดอยู่
เขามาบัดบ่นี่
ไป กินข้าวก่อนพี่น้อง
อืม
นอนดึกบ่
นี่ถ้าเราที่เนี่ยมันกิน
ขนาดสิ
ทีมงานคุณภาพ
ทีมงานนอนหน่อยแต่นอนนะ นี่ฮอดอดหอดคนเนี่ย
โอ้ย
ไปหนาวอยู่บ่ฮ้อน
มีแต่ผู้ทำงานเก่งๆ ผู้นี้ก็สมดีคักสมปูน
มาเติมใส่
บ่าวต่ำ
สมหมดคน
เนี่ย
สมหอดคน
เออสมหมดคน
สมคนนำเด้อค่ะ บ่าวอันล่ะ
บ่
ใช่ก็ครับไปก่อนบ่เรื่องยังก่อน
บ่ บ่อันนี่
บ่เรื่องยังก่อนบ้านนี่
เรื่องสม
ปูน
โอ้
บ่าวแถบโอ้ยเก่งแฮงบ่าวแถบ
เออ ห้าบาทสิบบาทพอได้ซื้อมาม่าพี่น้องเอ้ย
มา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 กับใคร
ก็ได้มุ่งเดือน
พอได้ค่ากับเขาวให้ลูกให้เต้าลูกเต้าสี่ขาเด้ ใกล้แล้วใกล้แล้วคนอันใกล้สิเบิดเลย มันงานใกล้แล้วเด้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
คนอันใกล้สิเบิดแล้ว
บ่ได้
หน้าหน้าแดงแห้งบ่ออกจะสลามันก็บ่ออก
เดี๋ยวดูก็เห็น
เฮ้ยเดี๋ยวคุณแห้งกว่านี้
แห้งออกยากได้วันไม่จง
เอาส่งหน่อยดูแห้งหน้าแดงแห้งบ่ออก
จังหวะ
โอ้บ่ได้แล้วบัดนี้ไปเฮ็ด
เดี๋ยว ฝีมือทีมงานเฮาพี่น้อง นี่แหละ มองยางมาไหว้ศาล เนาะ อ้อมไปพุ่น เป็นตัวอยู่เนาะ นี่แหละ
ไม่จังหวะจังหวะไม่หมด
ผู้เฒ่าพ่อได้ย่างมามันจึงบ่หกเนาะถ้ามีหญ้าก็ย้านงูย้านเงี้ยวเวลาหน้าฝนก็ย่างง่าย
โอ้ยเปลี่ยนตัวด้วย
เปลี่ยนเตือนเนาะ มากันนี่ออกเปลี่ยนเลยบัดนี้ มองเรียกกบแล้ว
อุ้ยโบกใหญ่ก็พอ
โอ้ย
ใหญ่บ่บ่ใหญ่นะ
บอกละสาวเอ้ยนี่
ที่บาท
เนี่ยที่ยางสี่โอ้
นี่ก็บ่คือคือบ่คือเรา
บ่เซบ่เราควร
มีแต่ผู้เงียบๆแห้งเริ่มเบิดเลย
ฟังนี้มันเหลือกว่า
ตีนแตง ตีแตงลงตัวเอาบ่ได้
นะพี่น้องเนาะ
แม่ต้องเอามือออกก่อน
โอ้ย บรรยากาศก็ดีบานเลื่อนไทยงามๆ
เลิกจังหวะทางนี้มันเลิกแค่
ข้อยว่าให้มาตักอันนี้ก็ไปนั่งกินเหล้าเป็น
ฟังทางนี้มันเดือกกว่าฟังทางนี้
มาเดี๋ยวกับแปลนโดดเด้อนี่
บ่ได้ครบพอดี
เรื่องปู
มาเลี้ยวเวียกเลยพี่น้อง อันนี้ก็ทำงาน
ทำงานทำงาน
ใบกระท่อมหลายคัก
เก็บไว้เพื่อนสนุก
ใบกระท่อมทั้งต้น
ยัน ว่าต่ำปวดแข้งปวดขา
เรียบร้อยแล้วพี่น้องกำลังที่เก็บของกลับบ้านเคลียร์ของให้เพิ่นเรียบร้อย เคลียร์ขยะพร้อม นี่แหละ
เอาสไลด์ไปทิมก่อน
ทีมงานเบิกเนาะไปน้องนะจะพอกันคลิปหน้าเนอะฝากกำลังใจมาหน่อยด้วยการเบิ่งโฆษณาเด้อเนาะ
เอาทีมขยะ
ใครอยากจ้างกันมาหนอกอยู่อุบลบรินทร์ก็จ้างได้เนาะว่าง่ายๆซะรับซุแนวน่ะบ่แต่ได้เงิน
ไม่ทีมนี่
หาไปซั่นล่ะเนาะอาชีพเสริมได้หลายทาง ไปพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบายร้อยกำลังเคลียร์ของให้เพิ่นเก็บขยะพร้อม
โอ้ยหลายแล้วครับพ่อแล้วพ่อแล้ว
ทีมงานพลังใบ
เห็นอย่างนั้นเด้อ